ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ตามเคยนะครับผมก็วันนี้ก็ อย่างที่พูดไว้เลยครับ ตามสัญญาก็วันนี้เนี่ยจะมา สุ่มทางด้านของตู้คีบเกาะโบลอสนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เก็บโบนัสเหรียญเนี่ยค่อนข้างใกล้จะครบแล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยค่อนข้างเปลืองนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำการรีเซ็ตไปนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยสุ่มไปแล้วสามครั้งนะครับ ก็แลกฟรีไปก็สุ่มไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ไม่รอช้าเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ก็ จะร่วงหรือจะรอดก็ไปดูกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเปลี่ยนเสียงเป็นมงคลสักหนึ่งวันนะครับ เพื่อดวงจะดีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ก็ตอนนี้เวลา ตีห้าห้าสิบสามนาทีนะครับ ก็ ยังไม่หลับไม่นอนนะครับ ก็รอมาเพื่อสุ่มเป็นการ เฉพาะเลยนะครับ ก็จับไปเลยครับหนึ่งครั้งครับ ก็มาเลยนะครับ สีเขียวนะครับ ไม่มี แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขอแลกไปก่อนนะครับ สัก ห้า ห้าพันหกร้อย เพชรนะครับ บินไปแล้วนะครับ ก็จับไปรัวๆเลยครับ ก็ ขอให้ไม่ล้างตู้ก็พอครับ มาก่อน อย่างเร็วๆเลยก็ยังดีครับ ก็มาก่อนรอบสุดท้ายหรือว่าห้ารอบสุดท้าย สิบรอบสุดท้ายหรือมาเลยก็ได้ครับ ก็ไปรัวๆครับ ลุยกันต่อเลยครับ จังหวะนี้ก็เกลือๆมาเต็มเลยนะครับ ก็เพิ่มไอโอดีนให้กับร่างกายไปครับ ก็ โอ้โห แต่ว่าจังหวะนี้ สี่ดาวมาแล้วครับ ก็ถือว่า ดวงดีหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไปจับที่แปดสิบเหรียญแล้วนะครับ ก็ ถือว่า ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สุ่มต่อไปครั้งที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เอาเรื่องเลย ไปครับ ลุยกันยาวๆครับ ก็ไม่ยาวมากก็จบไปเลยทีนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตแลกเพชรมาสักหน่อยนะครับ ก็เอาไปที่สัก ห้าพันสามร้อย เพชรนะครับ ก็สุ่มกันเลยครับผม อ่า ไปครับ ขอให้ออกก่อน ครั้งสุดท้ายยังดีครับ อื้อหือ แต่ดูทรงท่าจะยากอยู่นะครับเนี่ย ไปครับ โอ้โห ได้สีเขียวสีฟ้ารัวๆเลยครับ ก็เหลืออีกเจ็ดรอบนะครับ ก็ไม่รู้จะล้างตู้หรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาครับ สีแดงอยู่ข้างๆข้างหลังแล้วนะครับ ถ้าเห็นงั้นหยิบไปโดนสีแดงไหม อื้อหือ สีแดงมาครับ ได้เลยไหม อื้อหือ ยังไม่ได้นะครับ ก็ดูทรงเนี่ย เหลือห้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนชาวบ้านเขาไหม มาก่อนได้ไหม อื้อหือ จังหวะนี้ พันสามร้อย เพชรบินไปแล้วครับ โอ้โห หนักหน่วงมากครับ จังหวะนี้สีม่วงมาแล้วครับ มาแล้วครับ อื้อหือ กัดอัพดาว ยี่สิบ ใบ ก็สามอันสุดท้ายนี้ก็ถือว่าดีทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติได้เกาะโบลอสมาเลยเนี่ย ก็จะหยุดทันทีเลยนะครับ ก็โอ้โห จังหวะนี้เจ็บนะครับ บอกเลยนะครับ ไปครับ มาเลยครับ อื้อหือ สี สีแดงอยู่ซ้ายสุดเลยนะครับ ก็โอ้โห ดูทรงน่าจะมาหรือเปล่าครับ ท่านี้มาเลยเนี่ย ก็ขอเลยละกันนะครับ โอ้โห สีเขียวครับ ก็น่าจะล้างตู้นะครับผม โอ้โห ช่างทำกันได้ลงคอนะครับ โอ้โห เกลี้ยงนะครับ แลกไปหมดเลยครับ อื้อหือ จังหวะนี้ล้างตู้เป็นที่เรียบร้อยก็อันสุดท้ายก็การันตีนั่นเองนะครับ เหลือแค่สองร้อยเพชรนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ล้างตู้ไปแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับ เสื้อเกราะโบรอส ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเทสให้ดูกันเลยนะครับว่าก่อนที่เป็นอาวุธสามดาวกับสองดาวเนี่ย อ่า ไหนจะแตกต่างกันหรือว่า อืม มากน้อยเพียงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมก็จะใส่เป็นสายพลังไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวใส่สายต่อสู้ไปสักหนึ่งตัวนะครับ ก็เอาเป็นกาโร่แล้วกันนะครับ อืม ใส่นี่ไปแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ ก็โบรอสได้เป็นตัวแรกที่เปิดนะครับ ตอนนี้ก็อาวุธสองดาวนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับ damage อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็ ไม่รอช้านะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเตะกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองกับอันดับสองนะครับ ซึ่งผมก็จะกดเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปเตะด้วงเขาดูนะครับ ถ้ายืนข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขอกดมือละกันนะครับ ก็โกเกสึเปิดมาก่อนเลยนะครับเนี่ย ก็จังหวะนี้ก็เตะไปที่ด้วงเลยนะครับ ก็จะดูกันว่าจะไปเท่าไหร่ครับ ก็ damage อยู่ที่สามล้านสี่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงลอง test กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า damage เนี่ยจะเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าล้างตู้เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็อิ่มเอมเปรมปรีไปนะครับ ก็ไปครับ เมื่อกี้อยู่ที่สามล้านสี่แสนนะครับ ก็ด้วงเกือบตายแต่ไม่ตายนะครับ แต่คราวนี้เขาขึ้นมาที่สามล้านเก้านะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ของ damage โวลอสนะครับ ก็ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็รอบแรกอยู่ที่สามล้านสี่นะครับ รอบที่สองก็อยู่ที่สามล้านเก้าเกือบสี่ล้านนะครับ ก็ภาวนาให้ damage เนี่ยคงที่หน่อยนะครับ แต่รอบนี้ขึ้นมาสี่ล้านแปดครับ อะไรกันครับเนี่ย ขออีกรอบหนึ่งละกันนะครับ damage คือไม่แน่นอนเลยสักรอบหนึ่งนะครับ ก็รอบนี้ก็ขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะติด critical นะครับ เลยขึ้นมาถึงสี่ล้านแปดเลยนะครับ ด้วงก็ตายเลยนะครับ ก็ไปครับ ก็อยู่ที่ราวๆสามล้านสองถึงสี่ล้านแปดนะครับ ก็สี่ล้านแปดน่าจะเป็นติดคินะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมก็จะขึ้นสามดาวไปเลยนะครับ ก็กดไปเลยครับผม damage ขึ้นมาพลังอีก สองหมื่นสามพัน นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีขึ้นมา สามแสนแปดหมื่น เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นอาวุธสามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลอง test กันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวจะเตะไปที่ด้วงเหมือนเดิมนะครับ ก็ปล่อยให้เขา ulti อะไรกันมาก่อนเลยนะครับ จังหวะนี้ ก็ไปเลยครับ แล้วอาวุธสามดาวเท่ มากๆครับจังหวะนี้เตะลงไปครับสี่ล้านสี่แสนครับก็ ถือว่า ไม่แรงมากนะครับก็น่าจะไม่ติดขีแล้วก็ติดต้านทานนะครับก็เตะธรรมดาเนี่ย จากเมื่อกี้สามล้าน สองถึงสามล้านห้าก็ขึ้นมาสี่ล้านสี่เลยนะครับก็เดี๋ยวจะลองเตะจนกว่าจะติดขีนะครับก็จะดูว่ามากสุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวไปเตะกันต่อเลยครับ เท่มากๆครับขึ้นมาสี่ล้านเจ็ดนะครับคือ มันขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าทำไม damage มันไม่ เท่ากันสักรอบเลยนะครับก็ หวังว่าน่าจะเกินห้าล้านสักรอบหนึ่งนะครับห้าล้านขึ้นก็น่าจะเป็นการเตะติดคินั่นเองนะครับก็ ขอให้ติดคิรอบนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลูกเตะราชัน เตะไปจังหวะนี้โอ้โหเตะไปหกล้านนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเป็นล้านเลยนะครับสำหรับ เสื้อเกราะสามดาวนะครับก็ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับก็เตะเนี่ยสามารถ เก็บไปได้เลยหนึ่งตัวนะครับสำหรับ โบลอสตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะลองอีกรอบให้ชัวร์เป็นรอบสุดท้ายนะครับซึ่งใครที่คิดว่าจะสุ่มเนี่ย ผมก็แนะนำเลยนะครับว่าต้องมีแน่นอนเลยนะครับก็ถือว่า ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับก็ สามารถไปตีบอสหรือว่า พี วี พี โอ้โหแต่รอบนี้ขึ้นมาเจ็ดล้านครับอื้อหือ อะไรมันจะแรงขนาดนั้นนะครับก็ ซอมบี้แมนเนี่ยลงไปนอนเลยนะครับก็โอ้โห คือ หกล้าน สี่ล้าน ห้าล้านหกล้านแล้วก็เจ็ดล้านครับโอ้โหคือว่า ขึ้นมาทีละรอบละล้านเลยนะครับก็ถือว่าเตะได้สะใจมากๆครับก็ รอบสุดท้ายแล้วกันครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย ขอให้ประมาณเกินเจ็ดล้านไปเลยมีจะมีสิทธิ์ถึงไหมครับเกินเจ็ดล้านบ้างไหมก็ไปครับปั้มก็ damage เนี่ยน้อยสุดก็อยู่ที่ประมาณห้าล้านแปด หกล้านนะครับสำหรับไม่ติดคีนั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอาวุธสามดาวของโบลอสนะครับก็ ดวงเขาก็เลือดเนี่ย ประมาณอ่า สองล้านเจ็ดเลยนะครับก็ถือว่า เขาเราก็ปั้นด้วงไว้สุดอยู่ด้วยนะครับก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับโบรอสนะครับก็ วันนี้เนี่ยยังไงก็ มาสุ่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็สุ่มกันได้นะครับ ก็ถือว่า อ่า คุ้มนะครับ ก็ ใครที่คิดจะสุ่มอยู่นะครับ ก็ขอให้ไม่ล้างตู้เหมือนผมนะครับ ก็ ขอให้ดวงดีๆนะครับ ก็ยังไงเนี่ย ถ้าใครสุ่มได้ก่อนการันตี ยี่สิบ ครั้งหรืออะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ ยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ มาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็อีก อ่า ประมาณ หนึ่งวัน สองวันก็จะมี จีนอนเข้ามานะครับ ก็เราได้เตรียมทางด้านของ ตั๋วดำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมทางด้านของ เศษฮีโร่นะครับ ก็น่าจะทำสี่ดาวได้เลยนะครับ ก็ยังไงเนี่ย วันนี้เนี่ย ผมก็ เกลือนะครับ ก็ยังไงเนี่ย ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ยังไงเนี่ยวันนี้ ผมก็ ขอ จบคอนเทนต์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือ ไม่ ลุล่วงไปด้วยดีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ยังไงเนี่ย เจอกันครับคลิปต่อไปก็วันนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ